มึงหยุด
อยู่เฉย แกช่วยน้องก่อน
ให้กูแทงไหม
แกช่วยน้องก่อนเร็วมันมีกี่ตัว
แกเชือกก่อนแกเชือก
มันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัว
ทุกคนผมแทงมันไม่ลงนะ
ไหน
เฮ้ยมันมัดเด็กไว้เลย
ไป
มึงหยุดมึงหยุดเนี่ยแหละมึงจะไปไหน มึงใส่หน้ากากทำไม
มันหนีไปแล้วพี่เสือ
นี่แล้วช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อน
มึงใส่หน้ากากทำไม สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าแล้วคนนะวันนี้เรากลับมาตามหาเด็กน้อยที่ถูกจับตัวเข้าไปในถ้ำนะทุกคนนะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้เรามากัน3คน
ใช่
มีน้องน้ำค้างเหรอ
น้องน้ำมนต์ครับ
อ๋อน้ำมนต์แล้วก็เสือนะเจ้าเสือป่านะ
ครับผมสวัสดีครับ
คิดว่าวันนี้เราจะช่วยเด็กออกมาได้ไหม
ต้องไปดูเพราะว่าผมมาแล้วผมช่วยไม่ได้ถ้ามีเพื่อนมาก็ไม่แน่นะเพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่กันเต็มที่ก็ 3-4 คนเองนะ
ใช่ใช่
แล้วอาวุธของพวกเขาก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะทุกคนนะ
เพื่อบางทีมันอาจจะอยู่คนเดียวหรือสองคนก็ได้
ใช่บางคนออกไปหาของป่าบางคนก็นอนอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเฝ้าเด็กอยู่นะทุกคนนะ
เออ ล่าสุดเจอคนเดียว
ใช่ครับแล้วก็วันนี้เรามาอีกคนหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับ
ตัวช่วยนะ
อีกตัวหนึ่ง
อาจจะช่วยเราหาน้องได้
เนี่ยไอเสือเนี่ยมันเข้าไปจู่โจมได้เลยนะทุกคนนะ นี่ พร้อมยัง เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าทุกคน นี่นะทุกคน หมายังเหนื่อยเลยนะ
โอเคพี่
เนี่ยมันรอพวกผมนะ
ตอนนี้ผมก็
มันรอพวกผมแล้วก็มันก็เข้าไปแล้วนะ
หาแดงมาด้วยนะ และตอนนี้ก็ต้องให้ท่านนะเขาจะรีบ จัดการช่วยน้องออกมาให้ได้นะครับ ตอนแบบนี้ไปก็ไม่รู้มันจะทำอะไรกับน้องหรือเปล่านะ เนี่ยผมเนี่ยตอนที่ผมสู้กับมันเนี่ย ที่จับเนี่ยหลุดเลยนะ สู้กันอย่างรุนแรงเลยนะครับ
เสือ
นะ
หมาเนี่ยมันดมกลิ่นได้
ไหนไหนเป็นไง
หมากูอะมันดมกลิ่นได้
เหมือนหมานะมันจะรู้นะดูดิมันนำหน้าไปเลยนะแดงนะ
มันดมกลิ่นดมกลิ่น
เออ
มันดมกลิ่นได้นะเห็นไหม
มันช่วยได้เยอะเลยนะมันมาด้วยอ่ะ
ใช่
แดงเป็นคนพามานะเนี่ย
กูคิดว่า ถ้าเราหากันเราหายากสิถ้ามันซับซ้อนมีอย่างเดียวแหละต้องใช้จมูกหมาดมกลิ่นอ่ะ
เออ
นู่นฮะทุกคนมันนำไปแล้ว
ว่าจะหาเจอเนาะ
มันนำไปแล้ว
ดูดิ มันนำทางเลยดูดิ แดงรู้นะว่างานนี้คงหาเจอยากเลย พาน้องหมาเนี่ยมาช่วยด้วยนะในงานนี้ เอามา ถือกล้องดีกว่า ที่จัดการให้ ทำตรงนี้แหละนะที่ช่วยเจ้าโค้ออกมานะ
อ๋อมันจับไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่มันปิดรูไว้เลย
ข้างในเนี่ยนะ
เออ
อุ้ยเนียนนะเว้ย
แล้วมันก็ปิดรูไว้เลยเนี่ย
เนียนเนียนเนียน
ไม่ ถ้าน้องโกไม่ร้องนะไม่รู้เลยนะว่าอยู่ข้างใน
เออว่ะ เนียนเว้ยไอ้ถ้ำนี่เนียนนะเสือนะ
เออจริงเนี่ยทางก็ซับซ้อนมากเลย นั่นเอง ผมอยู่ข้างหน้าให้ ต้องรอยรองเท้ากันนะเนี่ย
ไหน เฮ้ยรองเท้าเด็กนี่ว่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
รองเท้าน้องเขาหรือเปล่าวะ
เออ แล้วมันจับใครมาอีกวะเนี่ย
ดูดิ รองเท้าใครก็ไม่รู้นะ เต็มไปหมดเลย
เนี่ยคุณนี่
น่าจะเกินหนึ่งคนนั่นเนี่ย
ไอ้เสือเข้าทำไหนดีวะ
ดูหน่อยเดียว ไปตรงนี้มันก็มืดเลยดิ
อันนี้สำรวจดูก่อนไหม
ไปนี่
เขาไปสำรวจดูก่อน
ไป
ไฟฉายอะ
ไม่ได้เขาจะแฟดอ่ะ ไปฉายก็กลัวแบบ
ไฟฉายไหม
ออกมาแล้วมันสู้กันไม่ถนัดมือถ้าเจอมันก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
อ่า เฮ้ยแต่มีไฟฉายค้างหัวอยู่แต่ว่ายังไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
ไม่ได้เดี๋ยว
ใกล้ๆเนี่ย
แค่มีดก็ถนัดมือแล้วนะ เดี๋ยว
แต่ถ้ามองไม่เห็นมีดมึงไม่ได้ใช้นะเสือนะ
เดี๋ยวนำหน้าให้
เฮ้ยหมากูด้วยวะ มันหาดมกลิ่นละ
น้ำมันเปิดแฟลชเปิดแฟลช
เสือ
พี่เราก็ได้เปิดแฟลชแล้วนะ
เฮ้ยไฟฉายกูหายไปไหนวะ
มาไหม
เฮ้ยมันตกหายวะเสือ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ต้องหายเหรอ
เออ
ใช้แฟลชโทรศัพท์เลย
รู้สึกว่าเอามาแล้วล่ะ
เพราะว่ามันมีจุดมืดแค่ตรงเข้าไปในรูถ้ำ ถ้าขึ้นข้างบนแล้วมันอาจจะสว่างก็ได้
อ๋อเหรอ แต่กูมีทางแนะนำอยู่นะ
เอากระเป๋าไว้ข้างนอกแดงเดี๋ยวตอนเข้าถ้ำมันจะติดอ่ะ
ล่ะอย่างนั้นกูเอามีดใบหนึ่งนะ
อันตรายต่อเราด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
งั้นกูเอามีดใบหนึ่ง
เอามีดมาป้องกันตัวดีกว่าคนละเล่มอ่ะดีที่สุด
กูไม่ประมาท เดี๋ยว
เราห้ามเดินห่างกันเยอะนะ ที่ด้ามจับไม่ค่อยถนัดแล้วนะ เพราะว่ามันผมตอนที่ผมสู้กับมันเนี่ยหลุดหมดเลยนะเนี่ย เออวะ
ของเคงของเคงเรา
คงเคงเลยอ่ะ
เสือมีทางแนะนำอีกทางหนึ่ง
เฮ้ยเด็กเหรอ
เด็กร้อง
โอ้ย
คำรามแล้ว
ข้างในนู้น
ไปทางไหนไปทางไหน
เบาๆ
ดักกันแล้ว
เบาๆน้ำมนต์
ไปทางไหน
มาขึ้นไปข้างบนแล้วก็เสียง
อ๋อมันรู้ไง
เสียงร้องก็ข้างบน ไปที่ข้างบนน่าจะกูบอกมึงว่าจะไปทางลัดอะ
ไปข้างบนดีกว่ามั้ย
ทางเนี้ยกูเข้ามาแล้วมันไม่เก็บไว้อยู่แล้ว เฮ้ยหมาไปไหน
เล่นเลยแก
ฮะ
ช่วยกันนะ
เออไม่ต้องห่วง หมาไปไหนแล้ว นี่มันอยู่นี่ เมื่อกี้ เสียงร้องก็อยู่ข้างบน
ตรงนี้
เฮ้ยเสียงอยู่นี่ เสียงร้องอยู่นี่
เฮ้ยดูดิมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มารู้อ่ะ
เสียง
เสียงมันอยู่ข้างใน
เฮ้ย ไปทางไหนทางนี้เหรอแต่หมามันอยู่ฝั่งนี้นะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แต่ว่ามันมุดได้เรามุดไม่ได้ เราต้องไปฝั่งนู้นฝั่งเดียว
ไปดิ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะเราต้องรีบทำภารกิจเลยนะ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเตือ
เห็นไหมเห็นไหม
มันยาคาย่าเลย นั่นน่ะ
มันจะทำอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมยาคาย่านั่นน่ะไอ้เสือ
ใช่ป่ะ
เออยาคาย่า
จะทำอะไรเด็กวะ
เฮ้ยเข้าไปทางนี้เลย
น้ำมัน ถือกันเดี๋ยวรีบขึ้นไปกัน
เสือฝั่งนู้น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  เสือมานี่ ไอ้เสือมานี่
ไม่เหรอ
มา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 
โอ้ มันจะมาติดไว้ด้วยดิ
ไหน
ข้างใน
เดี๋ยวแดงเข้าไปทางนี้เลยนะ
ดูดิ
เดี๋ยวกูเข้าไปดูให้นะ เฮ้ยมัน
ใช่ป่ะ
เออใช่
มันมัดเด็กไว้ด้วยนะ
ข้างในนู้น
มันเข้าไปทางไหน ทางนี้แม่งซับซ้อนวะ
หมอเข้าไปไม่ได้หรอก
เข้าไปไม่ได้
เราอะเข้าไปก่อนดีกว่า ไป เสือ
ทางไหนดีวะทางนี้เหรอทางไหน
นี่นี่นี่
ติดเปล่า ติดไหม
ไอเสือมันอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
ไหน
นี่ มันมาใส่หน้ากากเลย
ใช่ใช่ใช่ไอ้กลุ่มเนี้ย
มันไม่ให้พวกเห็นหน้ามันอะ
มันใส่หน้ากากเยอะ
มันกลัวพวกเห็นหน้ามันไอ้พวกเนี้ย
นี่ดูดิ
เปิดหน้ามาเลยไหม
เปิดเลยถ้าจับได้อ่ะ
ไปนู้นแล้วเด็กก็ร้อง
เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนแดง
มาพร้อมกันดีกว่า
ไป
มาดิเสือเร็ว
ทางไหนทางไหน
ทางนี้แหละ
ไม่ติดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จับเลยพี่แดง
น้ำมันดูน้องไว้
หยุด
แกช่วยน้องก่อนนะ
หยุด
อยู่เฉย แกช่วยน้องก่อน
ให้กูแทงไหม
แกช่วยน้องก่อนเร็วมันมีกี่ตัว
แกเชือกก่อนแกเชือก
มันมีกี่ตัวมันมีกี่ตัว
ทุกคนผมแทงมันไม่ลงนะ
ตรงนี้
ไหน
เฮ้ยมันมัดเด็กไว้เลย
ไป
มึงหยุดมึงหยุดเนี่ยแหละมึงจะไปไหน มึงใส่หน้ากากทำไม
มันหนีไปแล้วพี่เสือ
นี่ไปแล้วช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อน
มึงใส่หน้ากากทำไม
ใจ
ช่วยเด็กเร็วเสือ
แดงรอไปนี่ฮะ
ผมทำมันไม่ลงอะทุกคน มันใส่หน้ากากนะทุกคน
แดงทำอะไรมันไปแล้ว
ผมก็เพิ่งสังเกตมันใส่หน้ากากมันไม่อยากให้ใครเห็นหน้ามันในพวกเนี้ย
พาน้องหนีกันไปแดง
มึงพาเด็กออกไปก่อนพาออกไปก่อนเดี๋ยวกูคุมทำให้
โอเค
พี่แดงรอนะมันมีกล้อง
มันมีตัวนึงไงมันมีตัวไม่ใช่อะไรหรอก
ไปนู้นแล้ว มันไปนู้นแล้ว
ประเด็นน่ะมันมีตัวนึง
เนี่ยยาฆ่าหญ้า
มันไม่ได้มีแค่ตัวเราหรอกเสือ นี่เมื่อกี้มันกำลังเอายาฆ่าหญ้าเทใส่เด็กเลยนะ
พาน้องหนีมัน
นี่เอามาได้ป่ะเสือ
ฮะ
ได้ไหม
ได้ มานู่นอย่าไปอย่าวิ่งอย่าวิ่งมานี่เร็ว
โหเสือกูทำมันไม่ลงว่ะ
สงสารแล้วเหรอ
เออเมื่อกี้ถ้ากูจะแทงมันก็แทงได้นะ
ไม่เป็นไรเราช่วยเด็กออกมาได้แล้วเนี่ย ไปเถอะ
กูทำมันไม่ลงว่ะ โอ้ มันยังไว้ชีวิตเด็กนะ มันกำลังไอ้เสื้อมันทดลองอะไรบางอย่างอ่ะ
ใช่มันมีสารเคมีอะไรเต็มเลย
มันแบบเอาเด็กมาทดลองอะไรมันไม่รู้อะ เฮ้ยมันอยู่นี่เสือ
แดงเอา ไหน
นี่ มึงไปก่อนเลย ไปก่อนเดี๋ยวกูคุมให้ตรงเนี้ย
มันไม่ได้ให้แดงดูให้ดู
มึงยกมือไหว้กูทำไม ไป มึงจะหนีไปไหนก็ไป กูให้มึงไปใช่ไหมมึงไม่ไปเหรอ ไป ไอ้พวกนี้ใส่หน้ากากทุกคนผมก็เพิ่งรู้ เสือระวังน้ำมนต์ระวัง มันลงไปแล้ว
จ้วง ทำไมเข้ามาจ้วงเลย
ระวัง
ก็แม่ก็มาพี่แดงไป
เฮ้ย
ไอ้กระเป๋าพี่ไม่มีอะไรเลย
ให้ไปเลยใช่ไหม
ให้มันไปเลย
น้ำมันเอามา
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วพี่แดง
ออกมาน้ำมนต์รีบออกมาก่อน มากระเป๋าพี่ถือให้ เสือ
แดง
ฮะ
อะไร
เก็บของก่อน กูล้อมากูออกมาก่อน
น้ำมันน้ำมัน พี่ครับผมจะไม่ช่วยน้องมาได้นะ น้องจะไปคนเลยนะ กลัวทุกคนเลยอ่ะแดง
ฮะ
น้องกลัวคนทุกคนเลยดูดิหลบหน้าหลบตาใหญ่เลย
ไหน
เนี่ย
เออ กลัวดิเป็นกูก็กลัว เหมือนโดนเอาอะไรมาทดลองอะแบบมันเทใส่ปาก
เออ น้องโก้ก็เดินเหมือนกันแดง
เฮ้ยมันโยนอะไรมาวะ
มีก้อนหินเปล่า
มันโยนหินนะไอ้เสือ
ฮะ
เฮ้ยนี่มันโยนมาอีกแล้ว กูว่ามันไม่ได้จับแค่เด็กไปหรอก
มันมีอีก
ภายในถ้ำอะมีอะไรอีกหลายอย่างกูว่า
เดี๋ยวเราต้องมาทำลายยาทิ้งนะ
เออ
นะเผาทิ้งให้หมดเลย
มันทดลองอะไรกันวะ น่ะมันกลิ้งมาอีกแล้ว
ไอ้น้องโก้ก็โดนเหมือนกันตาเขียวตาปูดหมดเลย
ใช่เหรอ
เออแล้วก็มือนี่ขานี่เลือดไหลเต็มเลยไม่รู้โดนอะไร
แต่เด็กคนนี้เหมือนกำลังจะโดนนะเราช่วยทัน
เออแต่ผอมแห้งเลยนะดูดิมันไม่ได้กินอะไรหลายวันเลย
พร้อมดิ โหมันทำได้ลงคอ
ดีแล้วโดนไปหนึ่งแผลได้ไหมเมื่อกี้
กูไม่จะฟันกูก็ไม่ฟัน แบบว่า อีกใจก็สงสารมันอะเห็นมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดเหมือนคนอะ
ใช่ไหม เออ
เป็นคนที่แบบ
แต่มันทำกับเด็กเนี่ยมันก็เกินไปนะ
มันคิดไม่ได้อะ
เอาไงดี
เสือเพิ่งรู้นะเนี่ยเป็นหน้ากาก เพิ่งมาสงสัย
โอ้โห จริงเรานึกว่ามันโดนสารเคมีอะไรนะ
มันปิด เออ เหมือนแบบว่ามันปิดหน้าแบบไม่ให้ใครรู้อ่ะ
ดูดิแต่มันทำคู่เหมือนมันเป็นสัตว์ประหลาดอะ
เออ ผมก็ไม่คอน ว่าชัวร์ทุกคนนะว่าเป็นหน้ากากหรืออะไรแต่ผมดูเหมือนหน้ากาก
เออ
บางทีอาจจะเป็น ใบหน้ามาอาจจะโดนสารเคมีก็ว่าได้แต่ว่า ไม่แน่อาจจะเป็นหน้ากากคิดได้สองแบบแต่เสือพาออกไปก่อนดีกว่าไหม
ไป
อันตรายวะเสือ
น้องมันไม่ได้จิตตก
จะตกดิโอ้โหสงสารเด็กเลยอะ เสือมึงได้ฟันปะ
ไม่ได้ฟันเลยไม่ได้กินเพียงแค่คู่มันเฉยๆ เพราะว่ามันอยู่ห่างไงถ้ามันอยู่ใกล้มันอาจจะโดนนะ
ไม่ใช่กูจะฟันแล้วอีกใจหนึ่งก็สงสารอีกอะ
อะไรแดงอย่าไปทำมันว่าบ้าแต่เราช่วยน้องเขามาได้ก็ดีแล้วน้องปลอดภัยแล้ว ไปพาน้องหนีกันก่อนดีกว่านะ น้องน่าสงสารมากดูดิขาแห้งเลย ไม่ได้กินอะไรหลายวัน
อย่าเพิ่งให้กินอะไรนะตอนเนี้ย มันก็ว่าประคองประคองให้กินอะไรพวกน้ำ หยอดไปหน่อยพออย่าเพิ่งให้ กินกึกเดียว
ถ้าให้ตามมันแย่นะ
เดี๋ยวน้องจะช็อก ใช่
น้องตัวเขาเบาอ่ะแดง
เบาดิโอ้โหผอมมากเลยเด็ก มันจับ2-3 วันแล้วมั้งเสือวันเนี้ย
เออ เราก็พยายามจะมาช่วยนะแต่ว่า มันก็ลำบากกันนะแดงนะ
โอ้
ถ้ามันซับซ้อนมาก
เวลาเราก็แม่งไม่ตรงกันอีก บางทีจะมาก็เวลาไม่ตรงกันใช่ไหมล่ะ
ใช่
เสือ ไปเดี๋ยวเราช่วยกันยก แล้วก็ไปถึงรถ ค่อยไปเจอกันที่รถนะครับทุกคนตอนนี้ผมแล้วก็เสือต้องช่วยกันยกไปอีกไกลเลยนะทุกคนนะ
ใช่เราต้องอุ้มลงไปอีกนะ
ประมาณ2 กิโลได้ห่างจากหมู่บ้านนะ เป็นไงเสือเหนื่อยยัง
เหงื่อเด้งเหงื่อออกเต็มเลยเจ๊
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่รถนะ
ไป
โอ้ทุกคนเรามาถึงรถแล้วนะ
เหนื่อยมากเลย
โอ้ยเหนื่อย ต่างคนต่างช่วยกันทุกคนนะเสือ
หมดแรงอะ
หมดแรงอะทุกคนเสือ ให้ขึ้นหลังด้วยนะทุกคนให้ขึ้นหลังตลอดทางเลยทุกคน ระยะทาง2 โลนะทุกคนนะ
แย่จริง
ผมก็คอยเฝ้าคอยอะไรให้กลัวว่าจะโดนทำร้ายนะเนี่ย
จริงถ้าไม่มีคนเฝ้าทางก็แย่เหมือนกันนะ
อันนี้กว่าจะถึงบ้าน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องระมัดระวังหลังด้วยนะ
อันนี้ต้องขับรถกลับอีกประมาณกี่โล2 โลมั้ง
2 โลให้น้ำมนต์ขับแล้วพี่ไม่
เดินเท้ามาก็ 2โล
ผมไม่ไหวแล้วแดงให้น้ำมนต์ขับแล้ว
ฮะ น้ำมนต์ขับให้หน่อยเลย
ขับไหวเลยนะน้ำมนต์
เอ็งขับให้เสือหน่อยนะเสือไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพี่คอยเฝ้าให้
อ้าว แย่แล้วเดี๋ยวอุ้มน้องเอาให้ ไม่ต้องกลัวไม่กัดหรอกว่าทำไม่
ไม่ต้องกลัวนะหนู
ต้องกลัวนะปลอดภัยแล้วเข้าใจเปล่า
ขึ้น3 คนได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้นะ
ได้
เดี๋ยวดูให้เสือเร็วๆเลย
น้ำมนต์เร็ว เอาน้องหมากลับด้วยนะ
หมามันวิ่งกลับเองเสือ
เดี๋ยวมันโดนจับมาทดลองนี่อันตราย
มันมีกลิ่นมันดมกลิ่นได้อยู่แหละ ไปเสือขึ้นเลย ให้เด็กขึ้นเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
รีบไปกันเร็ว
แล้วเราจะไว้ที่ไหนดี
กลัวมันตามมาใช่ป่ะตอนเนี้ย ไปน้ำมนต์ไปเลยเดี๋ยวพี่ดูเองตรงเนี้ยเดี๋ยวขับไปก่อนเลย นู่นนะทุกคนเสือ น้ำมนต์กลับกันแล้วนะครับ